สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้านี้ที่ไร่เคียงดอยอำเภอนาน้อยจังหวัดน่าน เป็นเช้าที่มีความสดใสและเย็นสบายอีกเช้าหนึ่งนะครับ ซึ่งเช้านี้เป็นเช้าของวันที่ หก ธันวาคม สองห้าหกสาม เช่นเดียวกันครับ ในค่ำคืนที่ผ่านไป ทางไร่ของเราได้มีโอกาสต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาพักที่ไร่เคียงดอยของเรานะครับ เดี๋ยวสักครู่จะขอสอบถามความรู้สึกเล็กๆน้อยๆของคุณลูกค้านะครับ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าเดินทางมาจากจังหวัดอะไรครับ
กาญจนบุรีค่ะ
โอ้ทริปนี้มาเที่ยวจังหวัดน่านมาด้วยกันกี่คนครับ
มาทั้งด้วยกันแปดคนค่ะ
โอ้แปดคนใช่ไหมครับผมครั้งแรกใช่ไหมครับที่มีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดน่านครับ
ค่ะ ครั้งแรกค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับค่ำคืนที่ผ่านไปพักที่ไร่ของเราเป็นคืนแรกหรือว่าคืนสุดท้ายแล้วครับ
ก็ดีก็นอนหลับสบายดี
เป็นเป็น
บรรยากาศก็ดีค่ะ
ครับเป็นคืนแรกใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อคืนแรก แล้วนะครับทริปนี้มาเที่ยวจังหวัดน่านทั้งหมดมากี่วันครับ
มา
ประมาณสองวันจ้ะ
สองวันค่ะ
สองวันใช่ไหมครับผมอ่ามีอะไรที่จะฝากเพื่อนๆบ้างครับแถวกาญจนบุรีที่ยังไม่มีโอกาสได้มาเที่ยวเชิญมาเที่ยวที่จังหวัดน่าน
เออก็อยากจะฝากเพื่อนๆให้มาเที่ยวกันบ้างค่ะ ให้มาดูให้มาดูความงดงาม
ให้มาดูมาเที่ยวจ้ะ
ให้มาให้มาเที่ยว
สถานที่เขาก็ต้อนรับดี
สถานที่ดี ต้อนรับดี
อ๋อครับผม
หนาว
อากาศเย็นดีใช่ไหมครับผมได้ใส่เสื้อหนาวหน่อยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมก็ต้องขอบคุณมากครับวันนี้การท่องเที่ยวไปเที่ยวที่ไหนก็ขอให้เที่ยวสนุกนะครับแล้วก็เดินทางปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมผมจะขออนุญาตนะพูดคุยสอบถามเป็นภาษาล้านนานะครับเนื่องจากว่าคุณลูกค้าอยู่ในภาคเหนือของเราครับเดี๋ยวก็จะขออนุญาตสอบถามเลยนะครับคุณลูก้ามาจากที่ไหนครับ
อ๋อมาจากแปรครับผม
อ๋อมาจากวัดน่านมาที่นี่มาเป็นครั้งแรกก็ครับผม
อืมครั้งสองแล้วครับ
ครั้งที่สองแล้วเนาะ
ครับผม
แล้วก็เมื่อคืนนี่ทีมงานด้วยกันมาทั้งหมดอยู่กันกี่คนครับผม
อยู่ไอเจ็ดคนครับ
เจ็ดคนเนาะ
ครับผม
ครับผมเป็นจะได้ครับค่ำคืนที่ผ่านไปอากาศเย็นดีกว่าครับผม
อากาศเย็นมากครับตอนกลางคืนบรรยากาศดีมากแล้วก็วิวสวยดีครับผม
ครับเอ่อมีโอกาสมาพักที่นี่แล้วเดี๋ยวอ่าขอข้างนอกได้แนะนำเปื่อนๆเมืองแป้หรือว่าชาวภาคเหนือแล้วก็เปื่อนๆต่างจังหวัดครับที่ยังบ่มีโอกาสได้มาแอวจังหวัดน่านเจิญมาแอวด้วยครับที่ไร่เคียงดอยของเราครับเจิญครับ
ได้ครับก็ถ้ามีโอกาสก็ขอขึ้นมาแอวตังไหลนี่ครับบรรยากาศดีสวยงามราคากับบ่แพงครับผม
ครับขอบคุณมากครับน้องครับ
ครับผม
ทราบว่าคุณลูกค้าเดินทางมาจากจังหวัดอะไรครับ
นนทบุรีครับ
อ๋อทริปนี้มาเที่ยวจังหวัดน่านตั้งใจมากี่วันครับเนี่ย
มาสองวันเองครับ
สองวันเนาะอ่าในค่ำคืนที่ผ่านไปพักที่นี่เป็นคืนแรกหรือว่าคืนสุดท้ายแล้วครับ
คืนสุดท้ายครับ
คืนสุดท้ายแล้วเนาะเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกในค่ำคืนที่ผ่านไปครับโอเคไหม
โอเคครับ เงียบดี
เงียบดีใช่ไหมครับผมมีอะไรจะแนะนำเพื่อนๆแล้วก็นะเอ่อพี่น้องชาวนนทบุรีที่ยังไม่มีโอกาสมาเที่ยวที่ดอยเสมอดาวแล้วก็มาพักที่ไร่เคียงดอยของเราเชิญนิดหนึ่งครับ
ก็เข้ามาก็แนะนำให้เข้ามา มันเงียบดี ก็สงบสำหรับคนที่จะมาพักผ่อนครับ
ก็ต้องขอบคุณมากนะครับน้องครับมีโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับไปนะครับไม่ทราบว่าคุณลูกค้าเดินทางมาจากจังหวัดอะไรครับ
ปทุมธานีครับ
อ๋อทริปนี้มาเที่ยวที่จังหวัดน่านเป็นยังไงบ้างครับ
ดีครับ
นะเป็น
บรรยากาศดีครับ
อ๋อครับผมมาทั้งหมดกี่วันครับวันนี้เอ่อครั้งนี้ครับ
มาสองวันครับ
สองวันใช่ไหมครับมาด้วยกันเยอะไหมครับผมมากี่ท่านครับ
ครับ ประมาณสามสิบครับ
โอ้สามสิบท่านใช่ไหมครับผมแล้วค่ำคืนที่ผ่านไปเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม ก็บรรยากาศดีครับ หนาวครับ
บรรยากาศนะบรรยากาศดีใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
ครับมีโอกาสนะเชิญเพื่อนๆแล้วก็นะครับนักท่องเที่ยวแถวปทุมมาเที่ยวที่จังหวัดน่านแล้วก็มาพักที่ไร่เคียงดอยด้วยนะครับนิดนึงเชิญเชิญนิดหนึ่งครับเชิญมาเที่ยวหน่อย
ครับผม มาเที่ยวกันได้เลยครับ ตอนนี้บรรยากาศกำลังดีครับ
บรรยากาศกำลังดีนะครับผม
ครับได้หนาวแน่นอนครับ ใครอยากมาเจอหนาว
ครับ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนี่เป็นส่วนหนึ่งของคุณลูกค้าที่มีโอกาสมาพักที่ไร่เคียงดอยของเราในค่ำคืนที่ผ่านไปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตสอบถามความรู้สึกเล็กๆน้อยๆของคุณลูกค้าที่มีโอกาสพักที่ไร่ในค่ำคืนที่ผ่านไปนะครับไม่ทราบว่าคุณลูกค้าเดินทางมาจากที่ไหนครับ
ช่วยกันตอบนะ ปทุมค่ะ
จากปทุมใช่ไหมครับทริปนี้มาเที่ยวจังหวัดน่านกี่ท่านครับ
สามสิบค่ะ
สามสิบท่านเนาะกลุ่มนี้เป็นกลุ่มใหญ่นะครับผมแล้วค่ำคืนที่ผ่านไปเป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ดีค่ะ
บรรยากาศดีใช่ไหมฮะ
ค่ะ
บรรยากาศเริ่มเย็นแล้วหนาวมาก
ค่ะ
ครับผมก็ทริปนี้ตั้งใจมากี่วันครับ
อ่า มากี่วันแล้วเนี่ย สามวันแล้วค่ะ
สามวันใช่ไหมฮะ
ค่ะ
สามอ่าสามคืนสี่วันหรือว่าสองคืนสามวันครับ
สองคืน
สองคืนสามวันใช่ไหมครับผมอ่ามีอะไรที่จะฝากเพื่อนๆแล้วก็นักท่องเที่ยวแถวปทุมมาเที่ยวที่จังหวัดน่านมาเที่ยวดอยเสมอดาวแล้วพักที่ไร่เคียงดอยของเราได้ครับเชิญเชิญนิดหนึ่งครับ
ค่ะ อะไรไม่หนูไม่ได้ยินเลยอ่ะ
มีอะไรที่จะฝากแล้วก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวแถวปทุมมาเที่ยวที่จังหวัดน่านหน่อยครับแล้วก็มาพักที่ไร่เคียงดอยของเราครับเชิญชวนมาเที่ยวหน่อย
ตอบสิชามที่นี่ดีมากเลยค่ะ เชิญนะคะมาไล่อะไรนะคะ
ไร่เคียงดอยครับ
ไล่เชียงดอยค่ะ
ไร่เคียงดอยครับผม
ค่ะ
โอเค
มาเที่ยวน่านนะคะปลอดโควิดค่ะ
ค่ะ ดีค่ะ
ครับผมยังไงก็วันนี้เที่ยวให้สนุกสนานนะครับ
ค่ะ
เดินทางปลอดภัยครับผมครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าไม่ทราบว่าเดินทางมาจากจังหวัดอะไรครับ
อ๋อนนนนทบุรีนนทบุรีครับ
นนทบุรีใช่ไหมครับผมทริปนี้มาเที่ยวจังหวัดน่านตั้งใจมากี่วันครับหรือว่าไปที่ไหนมาก่อนแล้วครับ
ครับ เอ่อไป ที่ภูแลลาวมาก่อนครับแล้วก็มาที่
อ๋อ มาที่นี่ดอยเสมอดาวโดยมาทางลัดแถวจังหวัดเลยอำเภอนาแห้วใช่ไหมครับผม
ดอยเสมอดาวเนี่ยฮะ เอ่อมาจากใช่ครับใช่ครับ
อาแถวนาแห้ว นาแห้วอำเภออะไรนะฮะที่ที่จังหวัดเลยแล้วก็ข้ามมาทางลัดทางนี้นะครับเนาะ
ครับครับผม
ครับผมค่ำคืนที่ผ่านไปเป็นอย่างไรบ้างครับ
โอ้บรรยากาศดีครับเย็นสบายดีครับเอ่อดาวเต็มท้องฟ้าดี
บรรยากาศเย็นไหมฮะ เมื่อคืนได้เห็นดาวด้วยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับเอ่อถ้าเกิดเห็นต้องผมต้องเลยเอาปลั๊กออก แล้วผมมานั่งดูดาว
อ๋อ อ๋อครับผม
เพราะ ไม่อยากข้ามไปฝั่งนู้นคนน่าจะเยอะอยู่
อ๋อครับ ครับผมแล้วเช้านี้ไม่ทราบว่าได้ขึ้นไปบนสำบนดอยเสมอดาวไปดูทะเลหมอกไหมครับเช้านี้ได้ขึ้นไปไหมฮะ
โอ้ไม่ได้ขึ้นนะผมเคยขึ้นไปดูแล้ว
ไม่ได้ขึ้นไปใช่ไหมครับผมเพราะว่าข้างล่าง
คนน่าจะแน่น
คนแน่นแน่นอนครับ
ใช่ครับใช่
แต่ว่าก็ข้างล่างนี้
เพราะตรงนู้นก็มีนะ
เอ่อไม่ค่อยมีเยอะครับ
อืมข้างข้างหลังก็มี
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่หมอกเป็นก้อนครับ
ใช่ใช่
นะครับมันรู้สึกว่าจะมันจางอะครับผม
ใช่
ครับ
แต่มองเห็นมาเยอะครับ
อ่ะ ครับ นะขออนุญาตให้คุณลูกค้าเชิญแนะนำเพื่อนๆแล้วก็นักท่องเที่ยวแถวนนทบุรีมาเที่ยวที่จังหวัดน่านแล้วก็มาเที่ยวดอยเสมอดาวได้มีโอกาสมาพักที่ไร่เคียงดอยของเราด้วยครับเชิญนิดหนึ่งครับ
ครับ โอเคครับไร่เคียงดอยก็เป็นเอ่อสถานที่พักที่ดีนะครับเอ่อ เอ่อแล้วก็มี คนต้อนรับดีครับพี่พี่แล้วก็อีกคนครับต้อนรับดีครับ บรรยากาศดีนะครับเอ่อร่มรื่นดีต้นไม้เยอะฮะ มันเปลี่ยนไปเยอะนะครับตอนหลังผมมานะว่า ห้าหกปีที่แล้วอะผมมาจากมัวไซค์นี้มันเปลี่ยนไปเยอะมันมีรีสอร์ทที่พักเยอะแยะเลยครับแต่ที่นี่ ผมให้แนะนำที่นี่มากกว่านะครับเพราะเข้ามาก็เจอเลยนะครับไม่ต้องไปคุกไปลุยฝุ่นที่ตรงนู้นนะฮะเขาลูกนู้นนะครับ เออมาตรงเนี้ยผมว่าเยี่ยมดีกว่าดีกว่าตรงนู้นอีก นะครับ แล้วก็ได้บรรยากาศที่ร่มรื่นดีครับได้ได้รับการต้อนรับที่ดีห้องน้ำสะอาดครับ นะครับ
ครับวันนี้เดินทางท่องเที่ยวครับผมวันนี้เดินทางท่องเที่ยวก็ขอให้เดินทางท่องเที่ยว
เชิญชวนเพื่อนๆครับ <laughs>
ให้มีความสุขนะครับผม
ครับพี่
แล้วก็เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ
ครับพี่
ครับขอบคุณมากครับผมครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าเดินทางมาจากที่ไหนครับ
ระยองค่ะ
ระยองใช่ไหมครับทริปนี้ตั้งใจมาเที่ยวจังหวัดน่านอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มาน่านอย่างเดียวนะครับ
เพราะว่าเชียงใหม่ติดโควิด
<laughs> ก็เลยเปลี่ยนแผนมาน่านแทนใช่ไหมครับผมน่านยังปลอดจากโควิดอยู่นะครับ
ใช่
ครับทริปนี้มากี่วันครับผม
ก็กลับวันที่สิบอะค่ะมาวันที่ห้า
โอ้หลายวันเหมือนกันนะครับผม
ใช่
จุดนี้เป็นจุดแรกใช่ไหมครับที่มาพักอ๋อจุดแรกคืนแรกเนาะ
จุดแรกค่ะ คืนแรก
ค่ำคืนที่ผ่านไปเป็นยังไงบ้างครับ
เย็นมาก
เหรอครับเย็นมากเลยใช่ไหมฮะยังไม่เคยสัมผัสเย็นอย่างนี้มาก่อนไหมฮะ
ก็สัมผัสนะคะแต่ว่ามันยังดีตรงที่ว่ามันไม่มีมันไม่เปียก
อ๋อใช่ครับหมอกหมอกไม่ลงนะครับเนาะหมอกไม่ลงครับไม่เปียก
ค่ะใช่มันไม่เปียก มันเป็นอากาศที่หนาวเย็นที่สุด แต่ว่ามันไม่เปียก
อ๋อครับผม อ๋อบรรยากาศอาหนาวใช่ไหมครับผม
หนาวจริงๆไปเก็บใส่ขวดไว้ด้วยค่ะ
งั้นก็ ครับผมยังไงงั้นก็น่ะแนะนำเพื่อนๆแถวระยองแล้วก็นักท่องเที่ยวแถวระยองที่ยังไม่มีโอกาสมาเที่ยวเชิญแนะนำมาเที่ยวหน่อยครับ
ค่ะค่ะยินดีค่ะ
แล้วก็มีโอกาสใหม่ก็มาพักที่ไร่เคียงดอยเออไร่เคียงดอยของเราด้วยนะครับ
ค่ะจะมาอีกค่ะ
ครับผมต้องขอบคุณมากครับวันนี้ก็ให้เที่ยวอย่างสนุกสนานนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เดินทางปลอดภัยด้วยครับผมขอบคุณครับ ทราบว่าคุณลูกค้าเดินทางมาจากที่ไหนครับ
ครับมาจากกรุงเทพครับผม
จากกรุงเทพใช่ไหมครับทริปนี้นะครับมาที่น่านมากี่วันครับ
เอ่อมาน่านสามคืนครับ
สามคืนก็สี่วันใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับสี่วันสามคืน
ครับผมค่ำคืนที่ผ่านไปเป็นอย่างไรบ้างครับผม
ก็อากาศเย็นครับอากาศดีมาก เย็นครับเย็น <laughs> หนาวแล้ว
แล้วคืนนี้เป็นคืนแรกไหมครับที่พักที่จังหวัดน่านของเราครับ
ใช่ครับมาที่นี่ที่ที่แรกก็เดี๋ยวจะเข้าไปที่สปันต่อ
อ๋อที่สปันใช่ไหมครับผม
ครับแล้วก็ไปที่ปัวคืนหนึ่ง ครับ
ครับอ๋อนะครับเชิญชวนเพื่อนๆที่ยังไม่มีโอกาสมาเที่ยวแล้วก็นักท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยวจังหวัดน่านแล้วก็มาที่ดอยเสมอดาวแล้วมาพักที่ไร่เคียงดอยของเรานิดหนึ่งครับ
ครับก็ ลองลองมาเที่ยวดูครับที่น่านอันนี้ก็เป็นครั้งที่สองของผมแล้วที่ได้มาที่นี่ก่อนหน้านี้ก็มาที่นี่แหละแต่ว่ากางเต็นท์อยู่ตรงนู้นข้างหลัง วันนี้ก็เลยมาเลือกมุมนี้
อ๋อ อ๋อครับผม
ใช่ครับก็บรรยากาศดีครับข้างบนจุดดูดาวตอนคืนก็สวยงาม
ครับผม
ตอนคืนอากาศเย็นตอนเช้าก็ทะเลหมอกปังๆเลยเมื่อกี้เพิ่งลงมา
อ๋อเหรอครับยังสวยอยู่ไหมครับข้างบน
<laughs> ใช่ครับ ตอนนี้น่าจะสวยอยู่ครับ
โอ้ครับผม
แดดยิ่งแรงหมอกยิ่งปังครับ
โอ้ครับผมเป็นสามบรรยากาศในในคืนเดียวใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
ตอนเย็น
แต่โชคดีครับที่ไม่มีฝนครั้งแรกที่ผมมาเจอฝนเละ
อ๋อเหรอครับผมอ๋อคราวนี้โชคดีเป็นธรรมชาติใช่ไหมครับผม
<laughs> ก็ได้ อารมณ์อีกแบบหนึ่งครับเปลี่ยนเปลี่ยนแต่ละครั้งก็ไม่เหมือนกันครับ
ครับ ครับเป็นสามบรรยากาศในคืนเดียวเนาะดูพระอาทิตย์ตกดินในเย็นเนาะกลางคืนดูดาวแล้วก็เช้าดูทะเลหมอกใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
แถมพระอาทิตย์ขึ้นอีกนิดนึง
ใช่สวยมาก
ครับต้องขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ ครับผม
ครับผม
ทริปนี้ตั้งใจมาน่านกี่วันครับ
ทริปนี้กะมาสองวันครับผม
สองวันใช่ไหมครับผมคืนนี้เป็นคุณคืนสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ
อ่า ครับผมคืนสุดท้ายครับผม
ครับผมเป็นไงบ้างครับบรรยากาศค่ำคืนที่ผ่านไป
ครับเย็นสบายครับมองเห็นดาวเต็มฟ้าครับผม
โอ้ครับผม
อืม หลับสบายดีครับผม
ครับเชิญนะเพื่อนๆแล้วก็นักท่องเที่ยวแถวลำพูนมาเที่ยวที่จังหวัดน่านหน่อยครับเชิญนิดนึง
ครับผมครับก็เชิญพี่น้องชาวลำพูนนะครับผมอยากมาเที่ยวที่ ใกล้นะครับผมที่ ภู
ไร่เคียงดอย
เคียงดอยนะครับผม
ครับผม
บรรยากาศดีนะครับเต็นท์เต็นท์มีที่พักมีผ้าห่มมีหมอนเต็มที่ครับผมนอนหลับสบายมองเห็นบรรยากาศดีนะครับมีหมอกแล้วก็ยามเช้า กลางคืนก็นอนดูดาวนะครับผมสวยงามมากครับผม
ครับต้องขอบคุณมากครับวันนี้เดินทางปลอดภัยนะคร
ครับขอบัคุณครับผม
บ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ